สายช็อปสายคาเฟ่ kitchen ต้องไม่พลาดมาช็อปของแต่งบ้าน งานจักสานน่ารักน่ารักตะมุตะมิกลับไปเป็นของขวัญของฝากกันแต่ที่ช็อปจักสานก็จะมีโซนคาเฟ่ชิคๆให้ผ่อนคลายแบบนี้
จะประจำเลยไม่แก้วก็สองแก้ว
วันนี้เลยต้องสั่งซ้ำแต่ร้านนี้ถูกใจที่สุด
กินแล้วมันสดชื่นเนี่ยที่สามแก้วก็ที่บ้านล้วน
กาแฟมะพร้าวค่ะของตัวเองอ่ะจะประจำเลยไม่แก้วก็สองแก้ว
อเมริกาโน่ร้อน cinnamon
อเมริกาโน่ส้มหรือที่นี่เรียกว่า original
ชอบกินแล้วก็รสชาติแล้วก็ความละมุนเพราะปกติทุกๆเช้าที่ไปทำงานก็จะทานกาแฟอยู่แล้ว
ชิ้นที่สองละกาแฟมะพร้าวชอบมากเค้กอร่อยโดยเฉพาะ cinnamon ที่ผมเริ่มชอบมากที่สุดตอนนี้วันนี้เลยต้องสั่งซ้ำ
ผมว่าเป็นอเมริกาโน่ที่กินแล้วมันสดชื่นตอนจะขับรถนี่ตื่นเลยจะไปต่างจังหวัดหรือว่าจะขับอะไรเฮียจะแวะมากินที่นี่ก่อนกินขนมเค้กบ้างส่วนใหญ่นะจะซื้อกลับไปให้แม่บ้านด้วยเลือกสั่งอันนี้ประจำเนี่ยที่สามแก้วก็ที่บ้านล้วนๆเหมือนกัน
ตรงนู้นก็จะโซนแบบน่ารักอะค่ะมาทุกครั้งก็ถ่ายรูปทุกครั้งแล้วค่อยออกไปนะคะ <laughs> ให้เรามาเซลฟี่ด้วยเอ่ออะไรก็ได้ที่ถูกใจก็ไกลแค่ไหนก็มาอยู่ค่ะ
ร้านนี้ถูกใจที่สุดบรรยากาศดีที่จอดรถสะดวกจริงๆแล้วเนี่ยไปทานมาหลายร้านนะที่นี่ดีที่สุดเลย
ดีครับเฮียชอบเดินในร้านหวายมันมีของแปลกตาถ้าเฮียมาหรือแม่บ้านมาก็จะเดินดูของน่ารักน่ารักไปตกแต่งบ้านด้วยเอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ถูกใจถูกใจ
ใช่